ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กะมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะเมื่อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับข้าท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่ากับลุงปานเนาะค่ะลุงปานนี่เพิ่นบ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นไปพบเจอเรื่องจริงเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าลุงปานนี่เพิ่นไปกรีดยางเนาะค่ะตอนกลางคืนเนาะค่ะท่านผู้ชมตอนดึกๆตอนกลางคืน ประมาณหกทุ่มตีหนึ่งตีสองเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็จม จมทุกข์จมยากเนาะค่ะท่านผู้ชม กะมีนกตัวหนึ่งเนาะค่ะ บินมา นกตัวนี้น้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าตัวนี้น้อยน้อยก็กำปั้นแน่จักหน่อยเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม มันก็มาฮ้องบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาฮ้องบอกเลขเสียงน้อยๆเนาะค่ะเสียงน้อยๆหวานๆเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนหน้านี้หลานเพิ่นคือกันเนาะค่ะหลานเพิ่นกะมีนกมาฮ้องบอกเลขคือกันเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเพิ่นถือค่ะ แต่ว่างวดนี้ กะ ลุงปานกะมาพบเจอ ด้วยตัวเองเนาะค่ะท่านผู้ชม กะมีนกมาฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ สีมา ฮ้องบอกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากับไปติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวของลุงปานพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพ่อปานค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาปานสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อปานเนาะค่ะเนาะ พ่อปานนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันแม่นบ่คะ
แม่นบ่ได้ฝัน
ไปไร่ไปนาบ่คะ
ไปนาไปกรีดยาง
อ๋อ นกฮ้อง
กลางดึก
อ๋อ
ตีหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
นกมันฮ้องใส่
ค่ะ เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ฟังจากปาก
นกเสียงน้อยๆเย็นๆ
พ่อปานเนาะค่ะเนาะค่ะพ่อปานเล่าเลยค่ะ
เสียง ก็ ไปกรีดยางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีหนึ่งนี่ละไปเที่ยงคืนนี่ละ
อืม ค่ะ
กรีดไปกรีดมากับ นกมันบินมาจับอยู่มันก็ฮ้อง
อ๋อ
มันว่า สี่สี่ เก้าหกสี่สี่เก้าหกเสียงน้อยๆ
อ๋อ ค่ะ เป็นนกหยังค่ะ
นะ จักสิว่านกหยัง มันก็บ่ตัวใหญ่หรอกส่ำกำปั้นนี่ละ
อ๋อสี่สี่เก้าหกเพิ่นว่า
อืม แม่น ฮ้องอยู่สองเทื่อ ถ้าสิให้ถืออีหลีถ้าสิบอกเลขอีหลีฮ้องอีกเบิ่งเทื่อหนึ่ง ก็เลย มันก็เลยฮ้องอีกเทื่อหนึ่ง ฮ้องแล้วมันก็บินไปเลย
อืม
ฮ้องสี่สี่เก้าหกคือเก่าแม่นบ่
ออกจากป่ายางไปเลยนะ คือเก่า
อ๋อ
มีสองขุมคือเก่า
สี่สี่กับเก้าหกบ่คะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าบินมาตัวเดียวบ่ค่ะ
ตัวเดียวบ่มีนกหยังมาแกม
มีแต่ตัวเดียว
นี่ละกรีดยางจังซี่มันก็ห้อยอยู่ ทำต้นยางใกล้ๆ
ใกล้ๆบ่ค่ะ
พ่อ
อืม
บ่ไกลนะ
ปานก็ได้ แหงนหน้าส่องไฟเบิ่ง
เบิ่งอยู่มันก็บ่บินหนีดอก
อืม
เป็นเป็นลักษณะนกนี่เป็นจั่งใด
มันก็ตัวมันใหญ่ส่ำกำปั้นนี่ละ
อืม
ตัวอัน ก็บ่ใหญ่ปานใดนะ
พอสิ พอสิเดาได้บ่ว่าสิเป็นนกหยัง
คิดว่าแม่นนกอันอิหยังล่ะมันฮ้องเสียงนี่เขาสิว่านกอิหยังนะม่วนหมู่นี้อั่นโมโหนะ
แต่ว่า
ค่ะพ่อปานเพิ่นก็
กับนกนั่น
กับเพิ่นก็บ่
บ่รู้
อ่า
ฮู้เนาะ
ว่านกนี่มันเป็นชนิดใดเนาะ
มันก็ อ่า
แต่ว่าเป็นเสียงน้อยน้อยแหลมแหลมบ่คะ
เสียงน้อยๆแหลมๆเสียงบ่ใหญ่เดะ
ประมาณจักทุ่ม
ราวตีหนึ่งนี่ล่ะ
ตีหนึ่งปกติแล้วไปนี่ได้ยินเสียงบ่คะพ่อปาน
ประมาณตีหนึ่ง
มิดจีดีอยู่บ่ได้ยิน
คือเคยไป
กรีด เคยไปคุมื้อบ่ได้ยินอิหยัง
ค่ะ แต่ปกติแล้วคันนกฮ้องนี่ก็สิฮ้องแต่ขอนสิแจ้งเนาะ
อืมมี มีคืนเดียวนั่นล่ะมีนกตัวเดียวน่ะมาฮ้องใส่
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ถ้ามันสิออกตัวนี้ก็ฮ้องอีกเบิ่งมันก็ฮ้องอีกเทื่อสาม
ค่ะ
เพิ่นฮ้องสองเทื่อเทื่อสามบอกเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเป็นหนี้บอกค่ะ
อืม เอ้ย เออ หนีไปทางตะเวนตก
อืม
บินไปเลย
ค่ะ
ฮ้องไปเลยว่ะ
ฮ้องไปเลย
เสียงเก่านั่นล่ะเสียงตัวเก่านั่นล่ะ
โอ
ฮ้องบินหนีไปพร้อม
้
ไปพ้อ
ค่ะน้าปานนี่ไปกรีดยางกับไผค่ะ
ผู้เดียว
ไปคนเดียว
คนเดียวบ่มีหมู่มีพวกอ้อมข้างอ้อมแอว
มีป่ายาง
มียางป่าเดียวอยู่หั่น
อ๋อ
อยู่นา
ค่ะ
ก็ไปกรีดผู้เดียว
กรีดผู้เดียว
ค่ะ
คือรอบข้างนั้นก็บ่มี บ่มีไผอยู่
บ่มี
เป็นทุ่งนาแม่นบ่คะ
เป็นทุ่งนา
อืม ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อปานนี่
ถ้าเขตนั้นมันแต่กี้มันมีนาเกาะอันห้องกลางนามาฮอดปีใดฮอด
เป็นเป็นหน้า
เป็นนาฮ่องบ่คะ
เรือนพ่อลุงบุญนี่
เป็นหน้าห้อง
พ่อบุญ
ห้องอยู่กลางหน้าบ่ค่ะ
แม่น ห้องอยู่กลางนาแต่ว่าอั่นความแข็งแข็งอยู่ดอก
อืม
แข็ง
ยายไปขุดกระปูยังเฮ็ดเลานะ
โอ้ไปขุดกลางเว้นนี่บ่ค่ะ
กลางเว็นแสกๆนี่ติ
อ๋อ
ยายอยู่ทางโน้น
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะให้เนาะ
บัดหมอธรรมเพิ่นมาขอเอาเพิ่นเอาไปผูกไว้
อื
เพิ่นไปผู้เดียวกลางเว็น
ม
ค่ะ
เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ขอเพิ่นจั่งซี้นี่บ่คะ หรือจั่งใด
สิแม่นตั่วคือจั่งใดธาตุอ่อนก็สิเข้าไปเรื่อยๆตั่ว
อ๋อ บัดนี้โดยปกติแล้ว
<laughs> มองมองบ่เห็นโตเนาะ
เท่าที่พ่อไปกรีดยางนี่
ค่ะ
ตั้งแต่ไปกรีดมานี่มีหยังแปลกแปลกบ่
แปลกๆบ่
เคยพบเจอด้วยตัวเองนอกเหนือจากนกมาฮ้องบอกเลขบ่คะคุณพ่อ
มันก็บ่ค่อยเจอปานใดนะก็บอกกล่าวเพิ่นนะ
อืม
บ่แม่นว่าสิบ่บอกบ่กล่าวเพิ่น
ค่ะก็กำลังมาพ้อนี่เนาะ
ไปๆมาผู้เดียวคือคือคิดบ่อยากมาก็นอนอยู่หั้น
อืม
ก็บ่ฝันจั่งใด
ค่ะ
ก็บ่มีหยัง
บ่มีหยังมิดจีดี
เพราะว่าก่อนสินอนหรือก่อนสิเฮ็ดหยังพ่อปานก็ได้อธิษฐานได้บอกได้กล่าวเพิ่นแม่นบ่คะ
เออ บอกกล่าวเพิ่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
คือนับถือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าถ้าอยู่ผู้เดียว
ก็ว่าหลายเติบ
ก็เคยบอกอยู่ได้อันเคยเว้าอยู่ ไปให้ไปคู่จังซี่ ยังทุกข์ยังหยังบอกเด็กนี่เถินอยู่หยังอยู่ซื่อๆก็ได้ว่านั่นนะ
จมไป
จมไปน้ำ
ค่ะ
ป่าอย่างผู้เดียว
อ๋อ ค่ะ
ได้บ่คุณพ่อ
ตัวนี้ที่ล่ะ
โอ้จมจมไปแล้วก็
สิแม่นตัว เออหลังจากนั้นก็
มื้อใหม่มาก็มากรีดยางก็มีนกมาฮ้องใส่
นกมาฮ้องใส่ แม่น
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้
แต่เพิ่นสิตัวหรือเพิ่นสิแนวใดก็บ่ทันรู้นะ
กะกะกะ กะบ่รู้เนาะกะ
ก็
อ่า
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่าพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็บ่เคยได้ยินเสียงนกตัวนี้จักเทื่อตั้งแต่กรีดยางมา
นะ บ่เคยได้ยิน เสียงน้อยๆบ่เคยได้ยินจักเทื่อแต่พัดกรีด
ค่ะ
ส่วนมากค่อนสิแจ้งสิมีแต่เสียงอีกาเนาะพ่อเนาะ
ยางมา อีกาฮ้องก่อนสิแจ้งนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เป็นนก แต่ว่าบ่แม่นอีกาเป็นเสียงน้อยน้อยประมาณตีหนึ่ง
เสียงบ่ใหญ่หรอกเสียงแหลมๆน้อยๆเสียง
ค่ะ
หวานๆ
ค่ะ กะ กะบ่
บินมาใกล้ใกล้พร้อม
แม่นบินมาจับอยู่นี่ละต้นยางอยู่สิก็อยู่ต้นที่สอง
กะบ่แม่นนกเขาเนาะ
บ่แม่นนกเขานกเขาบ่ฮ้องกัน
อืม ค่ะ
นกเขามันส่วนมากมันสิ
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
ค่ะ
เหมือนตั้งใจมาบอกคุณพ่อโดยตรงเนาะ
แต่คนนกฮ้องใส่นี่แต่เก่าว่ามันสิออกตัวนี้แหล้ว
อ๋อ
คิดว่า
เพิ่น เพิ่นฮ้องตัวใดก็เอา
ค่ะ
ว่าไว้
สี่สี่เก้าหกสี่สี่เก้าหกเสียงน้อยๆหรอก
อ๋อ ค่ะสี่สี่
ค่ะ
จนได้เงี่ยงหูฟังมึง
เก้าหกสี่สี่เก้าหกอ๋อ
บอกเลขบ่โอ้ยบอกเลขคักๆเด้อ
อ๋อ
เงี่ยงหูฟัง
คุณพ่อก็เลยได้ว่าถ้า
ค่ะ
อืม
สิออกตัวนี้อีหลีให้บอกอีกเบิ่ง
เออนั่นล่ะ
เพิ่นก็เลยร้องบอกอีกบัดนี้ก็
ฮ้องบอกเองฮ้องไปเลยบัด
ก็ร้องบินหนีไปเลย
เสียงเก่านั่นล่ะฮ้องไปเลย
ค่ะ
ปอดรอด
ฮ้องไป ได้ยินเสียงบำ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 ไปเรื่อยๆเนาะ
จักเพิ่น สิตัวจักเพิ่นสิแนวใดนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าฮู้
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อ่าพิจารณาเบิ่ง
ค่ะเนาะ
เพิ่นบ่ตัวนะ คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อ
มันบ่เคยได้ยินจักเทื่อนี่
ค่ะ
ผู้เขานกน้อยๆเสียงน้อยๆจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เขาก็ยังถืออยู่
ค่ะ
อ๋อ
คนอื่นก็ดี
อ๋อ
ก็ยัง อันนี้อยู่นะ
คือปกติคุณพ่อได้ยินมาว่าสิมีคนเคยได้ยินเสียงนกตัวนี้บอกเลขมาก่อนบ่คะ
หลานสาวลูกไผ่เพิ่น
ก็แบบเดียวกันนี่บ่ค่ะ
มันก็ถือเด็ก
กะ โอ้ กะ กะนกตัวเก่านี่บ่ค่ะ
แบบเดียวกันเนี่ย จังมันตัวเก่าตัวใหม่นะอยู่แต่ว่าเสียงเดียวกันอยู่ไห้มันน่ะ
แต่ว่าก็เสียงเดียวกัน อ๋อ
นี่
อ๋อ
เพิ่นก็ถูกบ่ค่ะ
นะไห้มันไปทางนั้น ไห้ป้ายางมัน
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ม่วนนี่ลูกไผ่ ไปบุญ
อืมค่ะ
ลูกไผ่เพิ่น
เพิ่นก็ได้เลขจากนก
อืม
นกเสียงน้อยน้อยหวานหวานนี่บอก
มันก็ถืออยู่ได้แหละ อืม
บัดนี้คุณพ่อก็ได้ยินเองกับหู
ได้ยินเองกับหูยินแต่เขาว่า แต่ว่า
ค่ะ
มาในยินของของเองนี่
ก็มาถือเจ้าของ
มาถือกับของ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้อายุ
ครับ
อายุคุณพ่อนี่จักปีล่ะคะ
อายุ
ค่ะ
หัวมันห้าสิบ ห้าสิบหก กับอัน ห้าสิบหกห้าสิบแปดนี่แหละ ใน
ค่ะ
พ.
ระหว่าง
ศ.
สองอย่าง
ใดคะ
มันก็หยอมาปีหนึ่งเนาะศูนย์เก้าก็เลยหยอมาเขาโรงเรียนออกพร้อมกันกับน้องนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไล่เดีย หยอปีหนึ่งมันก็จะอยู่ว่าง
คุณพ่อ
ห้าสิบเท่าไหร่ล่ะ
คุณพ่อเกิดพ.ศ.
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนี่
ศูนย์เก้า
ค่ะแม่นค่ะ
ปกติมันศูนย์แปดเด้
อ๋อเหมือน
ค่ะ
เหมือนผู้เฒ่าโบราณเพิ่นแจ้งเกิดช้าเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ก็เลยช้าไปปีหนึ่ง ปกติแล้วคุณพ่อเกิดศูนย์แปด แต่ว่าในใบแจ้งเกิดเป็นศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
อ่า แม่น
ค่ะ
เพราะว่ามัน
ค่ะ
คนโบราณเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวพ่อคือตัวแม่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่อันนี้
ก็ เป็นเรื่องปกติแหละค่ะคุณพ่อ
แม่น
คือเท่าที่ไปถ่ายคลิปมาหรือติดตามความฝันมา
ก็ เห็นมาหลายอยู่ดอกหลายหม้องอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แนวนี้
แจ้งเกิดกับบ่ตรงเนาะกะ
อืม บ่ตรง
มีหลายอยู่ค่ะ
เกิดย้ายบ้านแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มาเข้าโรงเรียนก็ เข้าพร้อมกันอีกเด้ทีหนึ่งอยู่ปหนึ่งคือเก่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
มันก็ย่อใส่กันอีก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่บ่แม่นความฝันค่ะท่านผู้ชม
อืม
เป็นเรื่องจริงที่พ่อปานเพิ่นพบเจอมาได้สัมผัสมาด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลานสาวเพิ่นก็ได้ยินเสียงนกฮ้องบอกเลขค่ะท่านผู้ชม ก็ถูกค่ะท่านผู้ชม พ่อปานเพิ่นก็ไปป่ายางก็ได้พบเจอด้วยตนเองค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่น นกนี่มาบอกสองขุมค่ะท่านผู้ชม สี่สี่เก้าหกแม่นบ่คะคุณพ่อ
แม่นที่สี่ก็หก
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ น้าปานหลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของพ่อปานเนาะค่ะพ่อปานนี่เพิ่น เพิ่นบ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปกรีดยางเนาะค่ะเพิ่นไปกรีดยางกะมีนก มาฮ้องบอกเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม นกตัวน้อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวน้อยๆน้อยก็กำปั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นมาฮ้องบอกเลข เพิ่นกะบ่หนีจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะฮ้องสี่สี่เก้าหก สี่สี่เก้าหกเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะพศเกิดของพ่อปานกะ ศูนย์แปดเนาะค่ะศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะค่ะ กะ สิบหกธันวาสองห้าหกหกค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ สิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ